ก็สวัสดีกันด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับรายการอะไรสักอย่างนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน GTA Offline นะครับแล้วก็ มีรถคันนี้มาขับเล่น เป็นรถโง่ๆนะ ไว้ขับป่วนเมืองป่วนชาวบ้านเขา ตรงนั้นเขาทำอะไรกันเอาเฮ้ยไปไม่ถึง นี่ปลาอย่างงี้ปลาอย่างงี้ดิ ว่าจะไปไหนดักหน้าปลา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 ดักหน้าตายตายไม่ตายก่อน เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ เอาเฮ้ยเอาแล้วโดดลงมาเฉยเออโดดติดต้นไม้ ตำรวจมึงยิงอะไรฮะเดี๋ยวควักปืนเดี๋ยวควักปืนนะเอาปืนพับไฟฟ้ายิงแม่งเลย โดนไม่ดี <laughs> ยิงแม่งเลย ตำรวจทำลาย เดี๋ยวก่อนอีกตัวนึง ตรงนู้น <laughs> เฮ้ยใครมาเฮ้ยตรงนี้ ไม่เอายิงดักหน้าไม่โดน ไม่ไหวแล้วเราต้องเล่นปืนกลละ เฮ้ยตำรวจอยู่ไหน นี่ไงเรา นี่ดีโคเวอร์อะไรตรงนี้ดีโคเวอร์นะครับ ไม่ครับยิง เอาตายด้วยเพิ่งสังเกตว่าเลือดจะลด มาต่อไปรถแซนคิง แล้วก็อยู่กันใน GTA Offline Mode นะอย่างที่บอกไปใช่ไหม แหมมาไว้ไงมันๆครับผม ก็ซีรีส์ GTA Offline แต่งรถผมก็เลิกทำแล้วนะ จะบอกว่างั้นโอเค เพราะว่าผมจะมาทำแบบ เล่นเล่เปื่อยนะผ่อนคลายความเครียด นะอย่างนี้แทนเฮ้ยโอ้โห fuck yes แต่ก็จะมีมอดมาลงด้วยนะ อะไรล่ะลุงชูนิ้วกลางทำไมวะฮะลุงเดี๋ยวเฟียง sticky bomb นี่ไงเรานี่ไงเรา เอาเฮ้ยรถกูไหม้เฮ้ยเอาแล้วยางหน้าไม่หมุนอีก เดี๋ยวก่อนลงก่อน ไมเคิลเร็วเข้า เออโอ้โหโดนไฟลุกอีก ระเบิดตายแล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมก็คือ GTA Online นะจะไม่ได้อัพแล้ว นะเนื่องจากว่า <laughs> 30 วันเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน 30 วันเหรอ30 วันพูดได้ไงฮะร็อกสตาร์ฮะแล้ว30 วัน 30 วันเหรอ30 วัน30 วัน กูจะบึ้มเมืองนี้ทิ้งอย่างราบคาบเป็นหน้ากอง ตายตายอ้าว ตายเองอีกโอ้ โห วันนี้กูคงจะไม่ได้ออกจากเขตของโรงพยาบาลถ้ากูจะไม่ปรับให้ player เป็นอมตะ เราก็ไม่ต้องติดเอ้ยติดตำรวจมันดีชอบไปเลยเนี่ย แต่งเต็ม แต่งเต็มยังไงวะ โค มอดนะ นี่เรียบร้อย ไปลูกพ่อลุยมัน อ่าน ชนแหลกชนยับ มีดิฟด้วยดิฟ เฮือ โอ้พังหมด ชนแหลก ชนไม่ได้ชนไม่ได้ โอ้ยมีเหยียบด้วยเหยียบแม่งเลยเหยียบแม่ง เฮ้อ30 วันเหรอ ไม่เราฮะ ก็ตามนั้นนะครับ30 วันอย่างที่บอกไป นะ ไม่มีอะไรมากคลิปในมาเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวเล่นแบบบ้าคลั่ง นะบ้าคลั่งอันนี้ดิฟทำไมเอ้าดิฟไม่โดนอีกเอ้า เฟียงมั่วแล้วตอนนี้ เอาเฟียงโดนรถตัวเองเฮือหาย อะไรซอสไมเคิลมา sorry เนี่ย sorry เนื่องจากระเบิดรถตัวเองแล้วมึง sorry ใช่ไหมได้ ชนงัด ต่อกับพี่ปะครับน้องชนหมดอะจังหวะเนี้ย ตำรวจมึงนั่งทำไมในป้อมฮะมึงไม่ออกมาช่วยตำรวจคนอื่นช่วยจับกูฮะ ไอ้นี่อะไรบีบแต่มึงบีบแต่ฮะไอ้นั่นก็ชนชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ดีไม่ดี ขับรถชนกันไม่ดี ไอ้นี่ก็ขับช้า ขับช้าเอาเฟี้ยงผิดคันเดี๋ยวรอมันดักมันเลย เฟี้ยงผิดคัน ฮะ ไอ้ขับมอไซค์ไอ้ขับมอไซค์เดี๋ยวก่อนไอ้ขับมอไซค์ ตามมันไปตามมันไปขับไปไหนมันแล้ววะ เอาเฮ้ยรถระเบิดเหือ แม่งระเบิดเดียว อันนี้ ขโมยรถคนอื่นขับก็ได้วะ เฮ้ยเวสป้าเว้ยเวสป้าไปเลย ปาไม่ขึ้น แอน แอน เฮือผมอีกเอาดีเหมือนกันเอา ไปไปไปปืนมีปืนอะไรแรงๆไหม โอ้ยตำรวจเอาปะล่ะครับเอาปะล่ะครับ ข้างบนนู่นเอาไงข้างบนนู่นเอาไงเดี๋ยวป่าไปขึ้นโชว์โหดหรอก นี่ดูซะด้วยนี่เวป้ายกล้อจับว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะเฮ้ยขับชนเวป้าเฮ้ยชนเสาไฟ เฮ้ยมันลงมาว่ะเฮ้ยโอ้ยตำรวจมันขับนี่ว่ะเฮ้ยไม่น่าข้าวเมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหโดนชนปิวอีก เดี๋ยวไมเคิลลุกขึ้นมา อะไรครับคุณตำรวจฮะคุณตำรวจโอ้โหไอ้นี่ drift มาอย่างเท่เดี๋ยวก่อน drift มาอย่างเท่เหรอ drift มาอย่างเท่เหรอ drift มาอย่างเท่เหรอฮะ โอ้ยตำรวจมันมาเต็มเลยโอ้ยรถจิ๋วเอารถจิ๋วไว้ดีกว่าจังหวะนี้ โอ้ยรถจิ๋วแม่งเลี้ยวสี่ล้อด้วยโคตรเฟี้ยว นี่ผมลง handling ไว้ มึงอะไร ข้างบนนั้นมีปัญหาไหมโอ้โหชนเสาไฟเฉยเดี๋ยว เอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยอีพวกตำรวจเวร ตามมาเหอะหนุ่ม ที่ได้หมดทั้งสดชื่นนะ อะไรข้างบนนู้นอะไร ตะฝุ่นปะครับตะฝุ่นปะครับเดี๋ยวไอ้พวกนี้ยิงแม่งตกลงจากรถเหยียบซ้ำดีไหมเนี่ย ยิงมันยิง โอ้ยแม่งสู้ไม่ไหวเดี๋ยวก่อนเสกปืนเนี่ยขอปืนเต็มๆ เพิ่งกลับมาเล่นออฟไลน์ครับ5 ดาวเลยอย่างมันเนี้ยไม่ได้หรอกแล้วก็ เดี๋ยวก่อน weapon give all แล้วก็ add weapon อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอ้ยเดี๋ยวก่อน remove all armor อะไรล่ะ ก็ add ไม่ให้หมดมีอะไรมั่งเดี๋ยว utility armor แล้วก็ no armor ดิแล้วก็ no reload Purple rocket เนี่ยอะไรวะ เฮ้ยนี่ยิงลงมามีปัญหาอะไรไหมครับเดี๋ยว อะไรเฮ้ยทำไมปืนมันเป็นปืนกระบอกนี้ อะไรครับอะไรครับอะไรครับตำรวจทำไมครับตำรวจยิงแม่งตายเลยนี่ เกมระบายอารมณ์แห่งประเทศชาติครับผม ตาย เดี๋ยวอะไรมันร้องอ้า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 เหรอฮะเดี๋ยวอันนี้ดีกว่ามันกว่าเยอะรัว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 ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ อะไรตำรวจครับคุณตำรวจมีปัญหานะครับผมยืมรถหน่อยคุณตำรวจมันจะยิงอยู่นั่นแหละรถโดนขโมยแล้วรถโดนขโมยแล้วเว้ย ยิงหัวแตกไปอะไรนี่ตกรถไปดิตกรถไป ไอ้ข้างบนนั่นอะไรวะ เดี๋ยว โอ้รถตำรวจแม่งแรงว่ะอะไรมาตั้งตรงตั้งป้อมตำรวจครับผมไม่ได้แดก บอกเลย นี่รอดไป ดิฟโอ้โหตกเราเดี๋ยวผมแม่งลงมาอย่างเท่เดี๋ยวนี่ไงล่ะลงมาอย่างเท่ก็ลงไปดิลงมาดิ เอาชนไปแล้วเอาเข้าลานจอดรถ โอ้รถตำรวจแม่งก็เลี้ยวสี่ล้อไว้เฮ้ย เฮ้ยตำรวจมีปัญหาอะไรอีกครับเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน เอาเฮ้ยเอาอันนี้ดิ ไม่กับเราสอยแบบ no scope no scope ไอ้นู่นมาจากไหนไอ้นู่นมาจากไหน
กุญแจตู้ไฟอันไหน
ยิงไปเดี๋ยว เอาไปดีเอาไปดี เอาไปดียิงแม่งยิงยิงแม่งยิงไม่โดนแล้วกู เอามีการสอยแม่ง อะไรครับคุณตำรวจคุณตำรวจทำไมครับคุณตำรวจทำไมครับ คุณตำรวจทำไมครับล่วงไปล่วงไปจังหวะนี้ระเบิดไปโอ้โหข้างหลังแม่งมาเต็มเดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธให้เข้ากับสถานการณ์ บึ้มแม่งรัวๆไปดิบึ้มบึ้มไปรัวๆครับบึ้มไปรัวๆบึ้มไปรัวๆเลยเอาดิเอาดิเหวออะไรครับคุณตำรวจ ยิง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  ไอ้ตัวบนฟงบนฟ้ายิงให้หมด ยังไม่ตายอีกเหรอไม่ตายอีกเหรอฮะตาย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 กันหมดตายให้หมด ยิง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 ยืนงงในดงตีนอะไรครับพี่ ไอ้ข้างหน้ามีปัญหาไหมมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมครับ มีปัญหาไหมครับ เล่นกันขำๆไม่ต้องซีเรียสนะครับนะเกมนี้ โอ้ยยิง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  ยิงไม่หมดยิงไม่หมด ไอ้ตำรวจอะ cover แถวเนี้ย ที่เห็นในเรดาร์น้องอะไรข้างบนนี่อะไรข้างบนยิงดักไปเด้ยิงดักไปไปแล้ว เอาไปโหเลี้ยว4 ล้ออีกคันนี้แม่ ไอ้ตำรวจ ว่าไงครับพี่ชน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 ยับชนแหลก อ่านอะไรตำรวจให้แดกบอกครับผมเลี้ยว4 ล้อ อ่านขับแบบ first person นี่มีใส่แว่นตา โอ้ปืนนี่เลี่ยมทองสุดยอด อ่าน ดิฟเฮ้อ อ่าน ทำไมครับคุณตำรวจ นี่เลยนี่เลยหลบเฮ้ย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 เดี๋ยว ปรับแป้งริมชายหาดเลยเนี่ย นี่เป็นไงตำรวจยิงไม่โดนหรอกบอกเลย ยิงผมไม่โดนหรอกครับคุณตำรวจ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ เอาหมดทางแล้วหายกลับรถกลับรถกลับรถ นี่รถผมขับเคลื่อน4 ล้อครับ นี่ไปไป อ่าน
แล้วว่าแงนๆเลยวะ
อะไร
อะไรวะ
กำลังทำคลิปอย่างเมามันกับ GTA Offline เบื่อ
อ๋อ
ระบายอารมณ์ก่อนตอนนี้30 วัน
มันไม่เล่นออนไลน์
30 วันเหรอวะ
มันไม่เล่นออนไลน์
30 วันน่ะก็รู้ๆกันอยู่นะ
<laughs>
แม่งดิฟ อะไรคุณตำรวจแม่งลงมาหากูอีกเฮ้ยโอ้โหปิวตกน้ำเลยครับอย่างงี้
งดเล่นออนไลน์30 วันเหรอ ทำไมถึงงดอ่ะ
ก็เต้นออนไลน์30 วัน
ทำไมถึงงดอ่ะ
นะ
อยากให้พี่เล่นแหละ
ขี้เกียจ
เข้าไปดูนิดเดียวก็ได้พี่ผมไม่ว่าหรอก
เอ้ย ขี้เกียจ ชอบมีพวกออนไลน์มาไล่ทุบไล่ตีอะนะ นะแม่ง นะครับต้องเข้าใจกันนะ เนี่ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จบกับเพียงเท่านี้ครับผมลากันไปด้วยการยิงฮอตำรวจตกนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเย่ ยิงตกไปดิตกไปดิตกยังตกยังตกแล้วจังหวะนี้ต้องตกแล้ว ตกเรียบร้อย